สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ ถามมาในคลิปที่แล้ว ถามว่าตีเหล็กยาวไม่ได้จะทำยังไงดี ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแล้วกัน ต้องเรียนกับทุกๆท่านว่าการตีเหล็กยาวไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักกอล์ฟตีเหล็กยาวไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรนะฮะ ผม มานั่งวิเคราะห์รวมถึงประสบการณ์ในการสมการสอนของผมว่าทำไมนักกอล์ฟถึงตีเหล็กยาวกันไม่ได้ ข้อแรกเลย และเป็นข้อที่สำคัญมากๆ ก็คือความคาดหวังที่จะเอาระยะในการตี อันเนี้ยมันเลยเกิดข้อที่สอง เมื่อเรามีความคาดหวังอะไรความคาดหวังในระยะใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้น กับตัวเราคือ เราต้องไปเร่งความเร็วหัวไม้ออกมา ตีให้เร็ว ตีแบบ ป๊อปออกมาเลย เร่งให้แบบพยายามตีป๊อป เพราะสิ่งที่เราคิดเนี่ยก็คือ เราต้องตีให้เร็ว ตีให้ความเร็วหัวไม้มันขึ้น เพื่อที่จะได้ระยะ ถ้ามองแค่มุมเดียวคำตอบคือใช่ แต่อีกมุมหนึ่งคือถ้าเราตีไม่โดนกลางหน้าไม้ ยังไงมันก็ไม่ไป ดีไม่ดี น็อกหัวลูกหรือตีหลังลูกไปแค่ไม่กี่หลาเอง จริงไหมฮะ ฉะนั้น จะทำยังไงดีล่ะ อ่ะ ผมให้วิธีซ้อมง่ายๆหนึ่งวิธีละกัน ซึ่งเป็นวิธีที่ทัวร์โปรในระดับอาชีพเขาก็ใช้กัน วิธีนั้นคืออะไร เราตีเหล็กยาวครับ ซ้อมสวิงลมให้เสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะตีเหล็กยาวกับพื้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ตั้งบนทีสั้น ถ้าเราเข้าสนามได้มาเอาทีสั้นเลย แล้วตีออกไป ปัง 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 ด้วยความเร็วปกติ ต้องเรียนแบบนี้ครับ ความเร็วของหัวไม้เนี่ย มันจะขึ้นเนี่ย ปัจจัยหนึ่งที่มันขึ้นคือเกิดจากความยาวของก้านไม้กอล์ฟด้วยนะฮะ ฉะนั้นขอให้เราเหวี่ยงแบบสบาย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 เหวี่ยงไปเลยครับ ตั้งบนตีสั้นแล้วตีให้สบายที่สุด ตีให้โดนกลางหน้าไม้ให้ได้มากที่สุด เมื่อเราตีได้แล้ว เราเริ่มมีความมั่นใจแล้ว เราเขี่ยลูกลงมาตีกับพรมหรือตีกับพื้นใหม่ ตีไป ตีได้ก็ตีไป ตีไม่ได้ขึ้นทีใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะตีได้เอง วงสวิงก็มีอยู่วงเดียว สิ่งหนึ่งที่มันต่างกันออกไปก็คือ สองสิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือ หนึ่ง ความยาวของก้านไม้กอล์ฟกับ สอง ตำแหน่งบอล เมื่อก้านมันยาวขึ้นเราก็เลื่อนบอลไปทางซ้ายหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการเหวี่ยงที่ง่ายขึ้น ตีลูกลอยได้ง่ายขึ้น นะฮะ ฉะนั้น ตั้งทีสั้น ตีสวิงปกติ ตีให้ดู ผ่อนคลายมากที่สุด แล้วมีเคล็ดลับเล็กๆที่โปเต้ใช้เป็นประจำก็คือผมจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่า ช้าๆนะ สบายๆนะ อย่าไปเร่งนะ เหวี่ยงให้สบายที่สุด เหวี่ยงให้ smooth ที่สุดนะครับ ผมว่าเทคนิคเนี้ยลองเอาไปซ้อมดู ผมแนะนำไปลูกศิษย์ไปหลายคนแล้ว ก็ตีได้นะครับ อย่าลืมการตีเหล็กยาว ถ้าลายไม่ดี เวลาไปออกลายไม่ดี ตำแหน่งลูกไม่ดี อย่าไปตีนะครับ ข้อผิดพลาดมันสูง ถ้าเรายังซ้อมแล้วทำไม่ได้ ลองนำเทคนิคง่ายๆที่โปเต้แชร์มาให้ เอาไปลองใช้ดูนะครับ ทำแล้วเป็นยังไงมาบอกกล่าวกันด้วย แล้วก็อยากรู้เรื่องราวใดๆ เขียนมาบอกโปเต้ได้นะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ